รายการเราเออกอากาศไปค่ะอาจารย์คะคน <Ừ. S 1> ถามกันเข้ามาเยอะมากเขาอยากจะเข้ามาเรียนรู้โหราศาสตร์ไทยอาจารย์จะเปิดสอนไหมคะแบบนี้กุ้งกริ้งคิดว่าสอนได้ไหมวิชาที่อาจารย์ใช้ทายดวงในปริศนาพยากรณ์เนี่ย <Ừ. S 3> อาจารย์ใช้นั่งเทียนเข้าทรง <c oughs> หรือมโนหรือมีหลักเกณฑ์นั้นหลักเกณฑ์นี้ดาวดวงนั้นกระทบตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีโครงฉันกับกรอตรีความแข็งแกร่งแล้วฟันหง <c oughs> มันมีวิชาถูกต้องใช่ไหมใช่คะเมื่อมีวิชาก็ต้องสอนกันได้แล้วอาจารย์เนี่ยเป็นโหนมา38ปีคปีปีนี้ก็54ยั่ย่าง55้าใกล้แก่หมดกําลังโอ,อเราไปทีเสียความแก่ไม่ได้เราจึงต้องสอนเพื่อส่งต่อวิชาที่เป็นความรู้ทั้งหมดส่งต่อให้สิทธิ์ที่จะมาเรียนยจึงเปิดเรียนโหราสตร์ไทยภาคพื้นฐานฉบับโหนฟันธง แต่ว่าทีนี้ก็มีคนสงสัยต่อค่ะอาจารย์ว่าเอ๊ะแล้วพอเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้ทําอะไรได้บ้างอะคะดูดวงให้ตัวเองเพื่อเข้าใจชีวิตโดยไม่ต้องไปหาหมดูเฮ้ยอันนี้ดีอ้ามารู้หลักแล้วแง่ไม่ต้องถูหมดูหลอกอไม่ต้องหมอหมดูแบบให้แก้เคราะสะดอดวงอย่างเงี้ยไม่ต้องใช่ไหมอเอามาใช้ในชีวิตประจําวันได้เลยดูดวงต่อยอดอาชีพเปิดเป็นอาชีพดูสมัครเล่นในระหว่างที่ทํางานประจําวันหยุดรับดูดวงพอเกษียณ เปิดดูดวงเลยน่าสนใจจริงคุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะคะที่คุณผู้ชมจะได้เรียนกับโหราจารย์ด้านโหราศาสตร์ไทยที่จะถ่ายทอดวิชาด้วยตัวของอาจารย์เองเลยครับเรียนกันทั้งหมดกี่ครั้งยังไงคะอาจารย์เรียนทั้งหมด16ครั้งครั้งละสี่ชั่วโมงครเต็มอิ่มสอนสดๆผ่านระบบซูมเรียนเริ่มต้นเรียนก็นาราคมนี้เปิดเรียนแล้ววันอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสี่ห้าโมงเย็นใครมาเข้าเรียนไม่ทันไม่เป็นไร มาเรียนผ่านระบบคลิปโอ้ดูย้อนหลังก็ได้ถูกต้องอบางทีฟังไปรอบหนึ่งฟังสดยังไม่เข้าใจมาฟังย้อนหลังอีกทีเพื่อความชัดเจนแล้วไม่เข้าใจยังมีอีก เราแบ่งกลุ่มของคนเรียนเป็นกลุ่มละ30-40คนแล้วจัดสิทธิ์มืออาชีพสิทธิ์ของอาจารย์ติวเป็นการส่วนตัวผ่านระบบสูมหรือระบบกลุ่มอีกเป็นไงอันนี้คือสิทธิพิเศษที่จะได้รับเพิ่มเติมยังมีอีกโอ้โหอาจารย์เอาคนทุกคนที่สมัครเรียนในรอบนี้เข้าไลน์ออฟฟิเชีลกี่คนก็ตามทีและอาจารย์ประจําการอยู่ในกลุ่มมีปัญหาถามตรงถามตรง,าตรงอาจารย์ตอบอาจารย์ตอบกะทุ่ง คุ้มมากแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีตําราหนังสือโหราศาสตร์ให้ด้วยตาราโหราศาสตร์มีทั้งหมด7เล่มซึ่ง7เล่มเนี่ยมูลค่าก็3 5 0 0บาทแล้วสามารถเอาความรู้มาใช้นอกเหนือจากจะเอาไว้ดูตัวเองเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมเข้ามาเรียนในโหราศาสตร์ไทยจะดูรายการเราสนุกมากยิ่งขึ้นใช่คุณผู้ชมถามแล้วค่ะสมัครที่ไหนคะอาจารย์คะติดต่อที่ไลน์ดีแอดฟันธงดอทคอมหรือเวอร์ไวเว็บนะเดอะฟันธงดอทคอมนี่ขีขึ้นบนหน้าจอเนี่ยนะ เป็นเว็บไซต์ของอาจารย์เองนะแต่ถ้าเกิดติดต่อต้องการจะพูดคุยขอข้อมูลก่อนเบื้องต้นเพื่อการตัดสินใจหรือใครไม่มีเงินสามารถผ่อนชำระได้ทั้งหมดนี้ในราคาเท่าไหร่คะห9 9ันรบกาบาทรวมตำราเจ็ดเล่มคุ้มมากและถ้าเกิดใครสมัครเรียนในห่วงช่วงเวลาที่คุณได้ติดได้รับข้อมูลข่าวสารจากช่องทางนี้นะครับจะมอบเหรียญชื่อว่าพญาทศกิรีวงศ์อันนี้เป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์มอบมีชนวนโบสารศักดิ์สิทธิ์ มอบให้สิทธิ์ที่สมัครในครั้งนี้ทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จและต่อไปจะเป็นสิทธิ์เอกโขนฟันธงฟันธง